โอ้เราไม่ได้ป้อนมันนะครับ มันเลยโหดซะหน่อย เดี๋ยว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  ครับ ยังไม่ถึงสามเดือนเต็มหรอกครับนะน้ำหนักเท่าไหร่ หกสี่ศูนย์สามหกสองแปดแปดห้านะครับ สวัสดีครับ มาดูหนูเผือกนะครับ หนูเผือกอยู่ที่ สามเดือนครับ ตัวเมียสองเดือนนะครับ มา นี่ครับหนูเผือกนะครับ โอ้ค่อนข้างโหดนะครับ โอ้เราไม่ได้ป้อนมันนะครับ มันเลยโหดซะหน่อย เดี๋ยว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  อืม ครับ ยังไม่ถึงสามเดือนเต็มหรอกครับมาน้ำหนักเท่าไหร่ดี โอ้โอ้โอ้ มามาดูครับ เจ้าเผือกน้อยนะครับ
พอแล้วมันกลัว
อยู่ที่หกขีดนะครับ นี่เจ้าเผือกน้อยนะครับ อยู่ที่หกขีดเกือบเกือบเจ็ดนะครับนะครับนี่ ไปลง เจ้าเผือกนะครับ โอเค เอาคลอดอีกแล้วเหรออ๋อมาเพิ่งจะมาดู คลอดอีกแล้วครับ คลอดอีกแล้วครับ อันนี้ ลูกของเจ้าแดงอุดรนะครับนี่เป็นลูกของเจ้าแดงอุดร โอ้เขาห่วงนะครับ นะครับนะ เพิ่งคลอดว่าจะเอามาชั่งดูนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปกวนเขาครับได้กี่ตัวสองสี่หก สองสี่หกแปดตัวครับ เพิ่งคลอดเพิ่งแยกไปนะครับนี่นี่เพิ่งแยกไปตัวนี้คอกนี้นะครับ นี่ดูครับ ผมเพิ่งแยกมาเพิ่งแยก มานะครับล็อตเนี้ยล็อตเดียวกันนะครับนี่ นะครับ บ่อนี้ครับ ล็อตนี้ครับ อันนี้เดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งเดี๋ยว เอาตัว สวยๆนี่ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ สองขีดครับผม เดือนกว่าสองขีดอันนี้ตัวน่าจะตัวเบาแล้วตัวหา ตัวหนักๆก่อนอ้าว ตัวนี้กินเยอะกว่าเพื่อนนี่ดู ดูทรงมันกินเยอะกว่าเพื่อน อยู่ที่ สามขีดครับผมเนี่ย ตัวนี้นะครับเดือนครึ่งนะครับอยู่ที่สามขีดเอาตัวที่โหดๆดูสิ นี่ตัวโหดที่สุดในบ่อนี้นะครับ โหดที่สุดนะครับ อันนี้เพศผู้นะ นี่ โหดที่สุดก็สามขีดเช่นเดียวกันนะครับ โหดสุดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว อีกบ่อหนึ่งล็อตเดียวกันนะครับเพิ่งแยก ตัวนี้ นะครับ เอ้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่ ตัวนี้นะครับ ตัวเมียจะน้อยวันนี้ นะ ตัวเมียจะอายุนี่ จะไม่ถึงสองขีดนะครับนิดๆนะครับ ลงลูก ดูหนูสองเดือน ดูไป สองเดือนนะครับหนูสองเดือน ตัวนี้นะครับนี่สองเดือนของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ หนูสองเดือน โอ้โหลงขึ้นดีๆอยู่ที่ สี่ขีดนิดๆนะครับเกือบเนาะ นี่สองเดือน โอ้ตัวโหดๆนี่ดิ ตัวนี้โหดสุดตัวที่มัน ตัวโหดส่วนมากกินเก่งเขาว่านะ ตัวนี้ครับโอ้โห นี่ เกือบสี่ครับ ตัวโหดที่สุดแต่ ไม่ใหญ่นะครับ ครับนะครับ มาดูพ่อพันธุ์นะครับ ที่จะส่งลูกค้านะครับ นี่ พ่อพันธุ์นะครับ ที่เราเตรียมส่งลูกค้านะครับ น้ำหนักก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะครับ นี่น้ำหนัก ของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่นี่ครับ แปดขีดนะครับ นี่อันนี้คือรุ่นพร้อมผสมนะครับ จะไม่ได้หนักมากนะครับ อย่างที่คิดนะครับ ตัวที่น้ำหนักสองโลมันจะอยู่ที่สองปีปีกว่าแปดเดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะหนักขนาดนั้นนะครับ นะครับ อยู่ที่แปดเก้าขีดเองนะครับ ไม่ได้หนักมากนะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ โอเค เรียบร้อย อย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อนะ เดี๋ยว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  มันจะกัดนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะสุ่มจับเลยเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลูกป้อนนะครับ ที่ครึ่งคลอดนะครับ สุ่มจับมาเลยนะครับ ตัวนี้ดีกว่ามันออกมา อืม เดี๋ยวนะ มา อืม มา มาชั่งดูนะ นี่ อยู่ที่เท่าไหร่ เกือบสองขีดนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่สมบูรณ์นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ สายพันธุ์โอ้ยนี่ สายพันธุ์ หนูพุก ฟาร์มอุดรนะครับ หนูพุกใหญ่ฟาร์มอุดรสายพันธุ์ผมนะครับ นี่หนูเพศเมียนะครับ ดูได้เลยนะครับ มี ตัวเล็กๆนะครับ แต่รูปร่างเขาดีมากนะครับนี่ก็รูป อันนี้ คอกแรกนะครับ คอกแรกนะครับ คอกแรกของ รุ่นนี้นะครับ ตัวเพศเมียนะครับ เพศเมียอยู่ที่ เจ็ดขีดนะครับ หกขีดนิดๆเกือบเจ็ดนะครับ จะเป็นผึ้ง ตัวนี้นะครับ เพศเมียเหมือนกัน นะครับ เท่ากันนะครับ หนูเพศเมียนะครับ เพิ่งเอาผสมนะครับ ก็คลอดนะครับ คลอด เดี๋ยวเพศผู้ก็ไม่ใหญ่นะครับ เพศผู้ก็ไม่ถือว่าใหญ่ นะครับ นี่ ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ สายพันธุ์นี้ นี่ครับ ก็แปดขีดเองนะครับ เป็น คอกแรกของเขานะครับเพิ่งคลอดเลยนะครับ ไม่กัดลูกนะครับ ตัวนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า โอเค นี่ครับ หยุดเลย ครับเรามาดูลูกเจ้าแดงอุดรนะครับ นี่ลูกเจ้าแดงอุดรนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกเขา มาดูลูกเจ้าแดงอุดรนะครับ เดี๋ยวดูเจ้าแดงอุดร โอ้ยกำลังกินนมอยู่เลย ตัวนี้ลูกหลุดนะครับนี่ โอ้ยเพิ่งออกจากนม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวผมจะจับก่อนแป๊บนึง โอ้ยเพิ่งลูก เอาห้อยมาเลย ตัวนี้ลูกหลุดนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ ตัวเล็กมาก เดี๋ยวจะไปดูคอกที่เขา เพิ่งแยกไปนี่ อันนี้ลูกหลุดนะครับ ไม่รู้หลุดเท่าไหร่มา น้ำหนักอยู่ที่สองขีดครับ นี่ครับ นี่ครับ มา โอ้ โลหก